วันนี้ Heng Heng channel ขอนำเสนอ
ความหมายพลังของเลข ห้าสิบแปด นะครับ เป็นพลังแห่งความลุ่มหลงงมงาย เส้นทางชีวิตที่ ผิดพลาดนะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูแปดนะครับ บ่งบอกถึงการหลงผิดนะครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ลุ่มหลงไสยศาสตร์นะครับ เชื่อถือโชคลางสิ่งแปลกๆมากเกินไปนะครับ ลักษณะก็คือ ต้นตรง ปลายคดนะครับ จิตใจมักจะวิปริตนะครับ เฉไฉออกจากลู่ จากทาง นอกลู่นอกทางนะครับ ชอบคัดค้านด้านศาสนา นะครับ จนไม่มีเหตุผลนะครับ ทำให้เสียการงาน ความรุ่งเรือง ลดน้อยลงนะครับ ชอบมีความคิดที่ แปลกประหลาดไม่เหมือนใครนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตสู่ความหายนะนะครับ ขาดที่พึ่งชีวิตมีแต่ความทุกข์ มีอุปสรรค ชีวิตสมรสไม่แน่นอน ครอบครัวแตกแยกนะครับ ระวังเรื่องของชู้สาวนะครับ และอาการ ได้รับอุบัติเหตุนะครับ อาจจะเป็นรถ นะครับ อุบัติเหตุทางรถนะครับ ถูกอาวุธถูกคนรอบทำร้ายนะครับ ก็จะมีปัญหาในด้านสุขภาพเรื่องสายตาผ่าตัด นะครับ โรคลำไส้กระเพาะปัสสาวะนะครับ โรคนิ่วนะโรคไตนะครับ ก็ให้ ระมัดระวังนะครับ
รับชมและติดตามได้ในคลิป ต่อไป
Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ